เบเกอรี่หลากหลาย ครัวซองอร่อย ราคาถูก บรรยากาศดี มุมถ่ายภาพสวยๆ เยอะมาก วันนี้เราพาทุกคนมาที่ Bellini Brake and Brew สาขา Route ยี่สิบสอง สกลนครค่ะ พิกัดหาง่ายมาก ใกล้กับศูนย์ Honda ก่อนถึงโรบินสัน วันนี้เรามาพร้อมกับบรรยากาศฝนพรำสุดชุ่มฉ่ำ บรรยากาศเบลลินี่ที่นี่จะเป็นคาเฟ่สไตล์โมเดิร์นลอฟท์สองชั้น มีทั้งโซน indoor โซน outdoor ไว้ให้เลือกนั่งได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ คาเฟ่ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่มีขนาดใหญ่มาก ตกแต่งสไตล์โมเดิร์น feel เหมือนได้มายุโรปเลย เบเกอรี่ก็มีให้เลือกเยอะ มีที่นั่งหลากหลายมุม อบอุ่นมาก เป็นคาเฟ่ที่รองรับลูกค้าได้เยอะ ไม่แออัด จะมาคนเดียว มากับครอบครัวหรือมากับเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆ ก็ไม่มีปัญหาค่ะ สายถ่ายภาพเมมโทรศัพท์เต็มอย่างรวดเร็วแน่นอน เพราะมุมถ่ายภาพเยอะมาก ส่วนบรรยากาศภายนอกเต็มไปด้วยต้นไม้ และสวนที่ตกแต่งสไตล์ยุโรป ด้านหลังมีสวนเขาวงกตเป็นจุดเด่นที่จะทำให้ฉากถ่ายภาพดูแปลกตาแน่นอน ภายในก็สวย ชั้นบนก็สวย ภายนอกก็สวย ในส่วนของเมนูก็มีครบเลย ตั้งแต่อาหารจานเดียว กาแฟ เครื่องดื่ม ครัวซอง เบเกอรี่ มีให้เลือกเพียบเลยค่ะ เมนูที่เราสั่งมาวันนี้ก็จะมีฮาวายเอียนพิซซ่า แป้งพิซซ่านุ่มๆ มาพร้อมกับพิซซ่าหน้าแน่นๆ และเมนูที่สองคาโบนาร่าเบคอนสปาเกตตี้ที่เส้นนุ่มๆ ชุ่มซอส ในส่วนของเครื่องดื่มวันนี้เราสั่งเป็น Yellow Submarine กาแฟผสมเลมอน กินแล้วสดชื่นสุดๆ และยังมีไอซ์ช็อกโกแลตเบลลินี่ที่มาพร้อมกับวิปปิ้งครีมนุ่มๆด้วยค่ะ นอกจากนี้เรายังสั่งเบเกอรี่มาเป็น Heritage ครัวซองกรอบนอกนุ่มในหอมเนยสุดๆเลยค่ะ และยังมีโมจิบันที่ผิวด้านนอกมีความกรอบข้างในนุ่มหนึบ เข้ากันได้ดีอย่างลงตัว มีให้เลือกถึง สาม รสชาติ มีรสงา รสชีส และรสช็อกโกแลตชิพค่ะ ในส่วนเมนูสุดท้ายที่เราสั่งมาก็จะเป็นเบลลินี่เมเปิล toast toast ที่ราดด้วยน้ำเชื่อมเมเปิลทานคู่กับวิปปิ้งครีมและไอศครีม อร่อยเข้ากันสุดๆไปเลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนดื่มกาแฟหรือรับประทานอาหาร ไม่ควรพลาดกับเบลลินี่สาขา Route ยี่สิบสอง สกลนครค่ะ